ไม่ตรง แต่อันนี้ไม่ยิงโดนดีใช่ไหม
ก็ถึงว่า
ไว้ใจพี่ไงแค่นั้นแหละเนาะ
ไม่อันนั้นมันใหญ่แล้วมันแบบ
ก็ถึงว่าทำไมดูยิงโง่ๆอ่ะเป้าไม่ดีนี่เอง
เอ้า
ไปลุกนั่งใหม่ลุกนั่งใหม่ อ่ะลุกนั่งอีกทีหนึ่งครับลุกนั่งอีกทีหนึ่ง เจ
ข้างขวาคือมันมีอีกกลุ่ม
อ๋อเกียวสวยเหรอก็ลุกนั่งเลยก็ได้ครับพี่จะได้จับแล้วก็เจออีกทีหนึ่ง
มันจะเป็น5หรือเปล่า
ลุกนั่งครับลุกนั่ง5เหรอ
เนี่ยนะมันมีเนี่ยไงข้างหลังโน้นอีกนะ
แก๊งอะไรอ่ะ
น่าจะเทียร์ปะเดี๋ยวว่า
ไม่เทียร์จบแล้วครับเทียร์จบแล้ว
โอเค
1 2 3โอเคโอเวอร์เจอกับเคียวสวยครับผมเจอกับกากินัง เชี่ยไม่แต่งานหินไอสัตว์ เอามารีบเล่นเลยรีบเล่นเลยรีบเล่นเลยเดี๋ยววงจะบีบเอ้า
เล่นหาย
แคท
โอ้โหไอ้ควยเอ้ย
แล้ว
เอาไปเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ปืนล้ม โอ้ข่วยเอ้ยพี่เลนไอเด็กเหี้ยข่วยเลนไอสัตว์ โอ้ ข่วยพี่เลนไอสัตว์ แม่งมาแคสที่อะไรตอนนี้วะ ปัญหาแก๊งกูนี่แลดูเยอะเหลือเกินเนาะ เจ๊มาซ้ำตรงนี้เลยเจ๊มาซ้ำปืนหน่อยมาซ้ำปืนหน่อย
ตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
สวยสวยสวยเอาต่อปืน
ไปดิผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อย
ตายตายตาย
เฮ้ยแล้วพี่เลนแกมายังอ่ะพี่เลนแกมายังอ่ะพี่เลนอ่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาให้หมดเอาให้หมดสวยเหลือคนเดียว
เจมีซ้าย
ตอนหลัง
ตาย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 
เหลือคนเดียวเหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิงคนเดียวเหลือผู้หญิงคนเดียว
ผมเป็นมีนะผมเป็นมีนะ
เป็น
เบอร์เล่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  สวย
ตายตายตาย
พี่เลนก็ยังไม่มานะตอนเนี้ย
เล่นเลย
เอาเดี๋ยวเนื้อนับ1 ถึง 3เล่นเลยก็ได้ครับพี่
โอเค
โอเค1 2 3 เอาเปลี่ยนไม่ลงปืนนี่เปลี่ยนไม่ลงปืนนี่เปลี่ยนไม่ลงปืนสวยเปลี่ยนไม่ลงปืนไป
ตายสองตายสอง
สวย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 
เป็นมีด
เดี๋ยวเบรกสนามให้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 
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย XD ไม่ตาย XD ไม่ตาย
ปิดเดี๋ยวชุบไปปิดเดี๋ยวชุบไปปิดเดี๋ยวชุบไปปิดเดี๋ยวชุบปิดเดี๋ยวชุบเข้าไป คอยไปเหลือแค่เขาเหลือแค่เขาเหลือแค่เขาปิดทีละคน
เบิร์เลยเบิร์เลยเบิร์เลยตายตายตาย
สวยพี่โจสวยคนเดียว
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวค่อยๆปิดค่อยๆปิด
รอผมรอบูทผมรอบูท
สวย
พี่โจสวย
yes yes ไอสัตว์ไอควยเลนไอเด็กเหี้ย
ได้สักที
ไม่รู้กูด่าหมดอะเดี๋ยวพี่เก็บเอง
ผ่านแต่มอสแบบ
ไม่พี่เลนกูไปไหนก่อน
เฮ้ยพี่เล่นเฮ้ย
ไม่ละหายาวเลย
ไม่ได้หรือก็ไฟดับ
พี่เล่น
ไม่ได้ไฟดับตั้งใจปิดไฟ
แซวมากไงเตะปากแม่งเลยเล่นบอก
เย้ย หัวหน้าน็อกซี่ไอ้เหี้ยเล่นกูเสียระบบอีกแล้ว มีสี่ก็เฟี้ยวได้อะ
ศูนย์เว้ย
หลังต้องเติมก่อนตลอดละ
ฮะ
ไม่แต่ว่าผมว่าต้องเริ่มเล่นไวกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยววงมันแคบ
ผมขอกระสุนคืน1แม็กได้ปะ
ได้
เราไปบอกให้เขามันเริ่มเล่นไวไม่ได้พี่
ใช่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 
เราต้องเขาเรียกไปนะไปดิวกันเอาเองใช่ปะ
ไอโจสักบวก3นะไอโจอ่ะคมกว่าไอเลนเยอะไอเลนเพื่อนกูอ่ะไม่เล่นไม่ได้เรื่องจัดเลย
ได้รับหลังหมอนกู เหรอ เฮ้ยไฮไลท์น็อกซี่โอ้เงียบเฉยห่วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เวอร์ครับขอบคุณครับขอบคุณกางเกงดังครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ลูกกูได้ลูกกูได้เว้ย
yes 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 ดีนะไอโจมึงเล่นปืนแทนอ่ะเมื่อกี้
เออ265เอามา
มึงรีบไปขึ้นบวกมาเลยนะไอโจ เล่นเลยนะ
2651แม็ก
กลับด้วยได้ปะ
ไฮไลท์
ใช่
โอ้ย
ว่าแล้วให้กูไม้เดียว แต่ก็โดนเหมือนกันนะ